นั้นปุถุชนที่ไม่เคยสดับเนี่ยพระเจ้าบอกไม่มีทางรู้เลยว่าจิตมโนวิญญาณเกิดดับร้อยทั้งร้อยเลยจิตมโนวิญญาณเป็นตัวตนเป็นตัวเราของเรามองไม่เห็นหรอกมองไม่ออกความที่มองไม่ออกแบบเนี้ยมันส่งผลมาให้เกิดคำพูดว่าอะไรขึ้นวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเพราะความเข้าใจผิดเราดูสิเราพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดกันมาตั้งแต่เด็กน่ะ ใช่ไหมวันนี้ก็ยังพูดกันอยู่คนที่ไม่รู้ก็ยังพูดกันอยู่ในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีภิกขุพูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดคือสาติเกวัตบุตรนะโอ้โหเรื่องใหญ่เลย พระเจ้าเรียกมาสอบสวนเลยนะเรียกมาสอบเลย แต่ก่อนอาจารย์เคยไป วัดอยู่ที่หนึ่งนะเป็นวัดสายปฏิบัตินี่แหละก็ได้ได้คุยกับหมู่ภิกขุ ที่นั่นท่านก็ยังมีความคิดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเราก็ให้ดูพระสูตรท่านบอกพระสูตรผิดบ้างนะเห็นไหมไม่มีข้อมูลจริงๆนะ เวลาเราอยู่กับสาวกภาสิกเนี่ยเราไม่มีข้อมูลในการสืบค้นในการที่จะขุดคุยว่า เอ๊ะมันใช่ไหมทำไมพระเจ้าพูดอย่างนี้ ทำไมพระเจ้าถึงมองว่าเป็นเรื่องใหญ่พระเจ้าเรียกสาติมาสอบสวนเธอได้ยินจากที่ไหนมาตอบไม่ได้เคยได้ยินตถาคตสอนไหมว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดตอบไม่ได้หาหลักฐานไม่ได้เพราะพระเจ้าไม่เคยตรัสพระเจ้าก็ถามภิกขุทั้งหลายที่มานั่งประชุมใครเคยได้ยินตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ไม่มีใครตอบเพราะพระเจ้าไม่เคยสอนพระเจ้าบอกเราบอกตลอดเวลาว่าวิญญาณนี้เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา เกิดจากเหตุอาศัยเหตุแสดงว่า วิญญาณมีการเกิดใช่ไหมอ่าเพราะว่ามันเกิดแต่เหตุอยู่ๆลอยๆมันมีขึ้นมาไม่ได้หรอกวิญญาณคำว่าปฏิจจสมุปปนาธรรมาปฏิจจะแปลว่าเหตุสมุปปันก็คือเกิด นะธรรมก็คือธรรม ธรรมอันนี้คืออะไรคือวิญญาณนะ เหตุเกิดของวิญญาณวิญญาณมีเหตุเกิด ไม่ใช่อยู่ๆมันจะมีขึ้นมาเองได้เหตุเกิดของมันก็คือการที่มี ใจคือมโนกระทบกับ ธรรมัง คือธาตุที่เปรียบเหมือนแสง กระทบกับฉาก แล้วเกิดรัศมีบนฉากนั้น รัศมีพระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณนั่นน่ะ ถึงบอกร้อยทั้งร้อยเนี่ย นะคิดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดกันหมดแหละก็เลยมองไปว่า นิสัยมันถูกสั่งสมอยู่ใน จิตมโนวิญญาณ
ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานไปยังบุคคลที่คุณรักและปรารถนาดีด้วยนะ ขอเจริญพร